ที่ร้านมือถือเมือง pattaya นำคลิปจากกล้องวงจรปิดจับภาพสาวใหญ่ เดินทางมาหยิบหน้ากากอนามัยฟรีจำนวนหลายอัน ก่อนที่พนักงานของร้านมือถือจะบอกให้หยิบได้แค่คนละหนึ่งอัน ทำให้สาวใหญ่เกิดความไม่พอใจ ก่อนจะเดินกลับมาหยิบหน้ากากอนามัยรอบสอง แล้วทิ้งไว้บริเวณหน้าร้านลักมือถือ ก่อนจะเดินหนีไปอย่างหน้าตาเฉย ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังที่ร้านลักมือถือตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่าน pattaya กลาง ก็ได้พบกับนางสาวสิรินภา อายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานร้านมือถือ นางสาวสิรินภา อายุ ยี่สิบหก ปี เล่าว่า หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่สอง ทางร้านได้มีการนำหน้ากากอนามัยมาวางแจกให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยวที่เดินมาซื้อของภายในห้างสรรพสินค้า เพราะช่วงนั้นหน้ากากอนามัยยังขาดแคลนอยู่โดยหนึ่งแพ็คจะมีหน้ากากอนามัยอยู่ ห้าถึงหก ชิ้น ซึ่งก็มีลูกค้าและนักท่องเที่ยวเดินมาหยิบหน้ากากอนามัยวันละ หนึ่งถึงสอง ตะกร้า หลังจากนั้นก็ลดปริมาณลงเหลือแพ็คละ สาม ชิ้น ขณะที่ตนเองนั่งอยู่หน้าร้านก็มีสาวใหญ่คนหนึ่งเดินมาหยิบหน้ากากอนามัยจำนวนหลายแพ็ค ตนเองบอกกับลูกค้าไปว่าให้หยิบได้คนละหนึ่งแพ็ค เพื่อจะได้ให้ลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ทำให้สาวใหญ่คนดังกล่าวเกิดความไม่พอใจก่อนจะเดินจากไปและเดินมาหยิบอีกหนึ่งรอบในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ก่อนจะหยิบแพ็คหน้ากากอนามัยและชักสีหน้าใส่พนักงาน ก่อนที่จะทิ้งแพ็คหน้ากากอนามัยลงต่อหน้าตน ซึ่งตนเองยังงงและตกใจ เพราะว่าไม่มีลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวคนไหนเคยทำแบบนี้มาก่อน ส่วนใหญ่ก็จะหยิบหน้ากากอนามัยและเดินไปเลย ซึ่งอยากให้แบ่งปันน้ำใจให้กับคนอื่นบ้าง เพราะที่เอาหน้ากากอนามัยมาไว้ก็เพื่อจะนำไปแบ่งปันหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิดให้กับคนอื่น แต่อย่างไรก็ตามก็จะแจกหน้ากากอนามัยให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
ที่มาเดินที่ห้างมีแมสขาดมีอะไรกันเนี้ยค่ะ เจ๊เขาก็เลยว่าเออเราเอาแมสมาแจกดีไหมตอนแรกก็แจกแรกๆก็ใส่แพ็คละห้าชิ้นหกชิ้นไปเลยค่ะ
อืม
หลังๆมาก็เหมือนจะแจกหมดทุกวันวันละสองตะกร้าสามตะกร้า
อืม อืม
ก็ลดลงมาเป็นสาม
อืม
ก็จะหยิบง่ายหยิบได้ทั่วถึงเพราะบางทีก่อนหน้าที่ใส่ไปเยอะอะแจกไปแล้วแต่ว่าไม่ถึงวันหมดไม่พอเราก็สั่งมาไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้ามามัน
ทั้งลูกค้าแล้วก็คนเดินผ่านแล้วก็ม
อ๋อคือีใครก็ได้มาหยิบ
เอ่อ ใช้พนักงานในนี้ก็มีแคชเชียร์ก็เดินมาหยิบวันนี้เดินมาหยิบทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อื มอืมครับแล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นครับผมช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เอ่อ อันนี้ถ้า ถ้าให้คิดเลยตองเลยก็คือลูกค้าน่าจะไม่พอใจที่
อืม
เราจำกัด เอ่อ เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการอะ นึกออกไหมคะแบบเขาจะหยิบ
อืม
สาม ชิ้นสี่ ชิ้นเป็นแพ็ค
อืม
เราใส่เป็นแพ็คเนาะ แพ็คหนึ่งมี สาม ชิ้น
อืม
เขาจะหยิบประมาณ สี่ สี่ห่อ ห้า ห่อ แล้วเราก็เหมือนไปเบรกเขาอะ
อืม
ว่า เอ่อ หยิบได้ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง คนนะคะ เพื่อให้ทั่วถึงกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่พอใจ
อืม
แล้วเขาก็ประมาณว่า เอ่อ ไม่เอาแล้วก็ได้แล้วก็เดินจากไป
ไม่เอาเลย เอาเดินไปก่อน
ไม่ถึงนาทีเดินกลับมา
อืมเดินย้อนกลับมาด้วยอ๋อ
แล้วก็หยิบแมสโชว์เลยว่า เนี่ย นึก เรา เราความคิดเราก็คือคิดว่าเขาอะจะเอา จะเอาไปแล้ว
อืม
เออ เนี่ยฉันจะเอา ฉันจะเอามากกว่า หนึ่ง ที่เธอบอกนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินจากไป
อืม
แต่ไม่ เขาหยิบขึ้นมาแล้วเขาก็โปรยต่อหน้าเราเลย
อืม
แล้วเขาก็เดินจากไปอย่างนั้น <chuckles>
ก็เดินไปเลย
ใช่ค่ะ ก็งง
อืม
งง มีลูก เอ่อ มีเพื่อนอีกร้านนึงที่เขาเดินตามต่อมา เขาก็งงตกใจเหมือนกัน เราก็ โอ๊ะ โอ๊ะ ตกใจเหมือนกันเลย
อืมร้านทำมานานเนี่ยครับบริ เออแต่แมสใช่
แจกแมสใช่ไหมคะ สอง เดือนจะ สาม เดือนแล้วค่ะ
อืมสองเดือนหรือสามเดือนแต่เคยเจอลูกค้าลักษณะนี้ไหมครับ
ใช่ เคยเจอ เคยเจอแบบที่เอาไปแล้วก็ไปเลยไม่ได้ ไม่ได้กลับมาทำซ้ำสองแบบนี้
อืม
คือแบบเอาไป
อ๋อ
สี่ห้า ชิ้น คือไม่สนใจคำพูดเราเอาไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือไม่บางคนก็งอนก็ไม่เอา
แล้วเขาได้พูดอะไรไหมไอตอนรอบที่สองเขาเขาได้พูด
รอบที่สอง ไม่พูด คือโชว์ชักสีหน้าแล้วก็โชว์แบบโปรยให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
โชว์แล้วก็ อืมชักสีหน้าด้วย
ใช่
อืม
แล้วก็สะบัดไปอย่างนั้นเลย
อืม
เดินไวด้วยนะ <chuckles>
อืม
อืมแล้วอย่างนี้เรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ fail ก็งงว่า เอ๊ะ เรา เราแจกแล้วจะมาเอาทุกวันเราไม่ว่านะคุณมาทุกวันเราไม่ว่า
อืม
เอาวันละหนึ่ง วันละหนึ่งมาทุกวัน แต่ว่าจะมาเอาแบบ เหมือนจะเอาใส่ถุงเอาอะไรกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยมัน
อืม
มัน มันไม่ได้
อืม
ต้องให้คนอื่นเขาด้วย
อ๋อให้คนอื่นเขาด้วย
ใช่
รู้สึกเฟลอยู่หน่อย
เฟลอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็หายแล้วแหละ
อืม <chuckles>